สวัสดีค่ะวินนี่ ไดอารี่ค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวไหว้พระวัดหงษ์ทองนะคะ วัดหงษ์ทองบางปะกงฉะเชิงเทราค่ะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะพาเข้าไปชมด้านในนะคะมีป้ายทำไว้ให้เช็คอินให้ถ่ายรูปนะคะ วัดหงษ์ทองค่ะ ผู้คนก็จะมาถ่ายภาพกัน เยอะแยะนะคะ เราก็จะพาเข้าไปชมด้านในไปไหว้พระด้านในเลยนะคะเพื่อนๆ ตามมาเลยค่ะ จะพาเข้าไปในบริเวณวัดนะคะ เพื่อนๆ ตามมาเลยค่ะ จะพาไปทำบุญค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็นทางเดินเข้าวัดนะคะ ทางเดินเข้าวัดก็จะเป็นป่าเป็นชายเลนค่ะ เป็นชายเลนค่ะ ตอนนี้น้ำลงนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเห็นชายเลน เห็นโคลนค่ะ มีปูเยอะแยะเลยค่ะอยู่ข้างล่าง ส่วนด้านข้างๆก็จะเป็นป่าชายเลนนะคะ ตอนนี้น้ำลดค่ะ ก็เลยเห็นปูอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังลดค่ะเพื่อนๆ แดดเปรี้ยงๆเลยเราจะให้ชมด้านรอบนอกก่อนนะคะเพื่อนๆ ด้านอีกฝั่ง น้ำลด เห็นแต่ ชายเลนค่ะ จะให้ชมด้านนี้นะคะ อีกฝั่ง ก่อนที่จะขึ้นไป พระเจดีย์ค่ะ ส่วนนี้อีกด้านหนึ่งของข้างหน้าพระเจดีย์ค่ะ ก็จะมีผู้คน มาทำบุญกันนะคะ เพื่อนๆเข้ามาด้านในพามาทำบุญไหว้พระนะคะ ไหว้พระขอพรในปีใหม่ไทยค่ะ ขอพรพระนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พาให้ชมภายใน ศาลาวิหารนะคะ ค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็พามาชมด้านรอบนอกค่ะ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะคะ รอบนอกวิหารค่ะ วิวสวยมากค่ะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วค่ะ จากชายเลน วิวสวยมากค่ะเพื่อนๆ ลมเย็นด้วยค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ อาจจะมีเสียงลมนะคะ ลมแรงค่ะ เราให้ชมชายเลนรอบวิหารนะคะ วิหารกลางทะเลค่ะ ของวัดหงษ์ทองนะคะ เพื่อนๆ ให้ชมวิวรอบนอกค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ท่าเรือหน้าวัดหงษ์ทองนะคะ สามารถนั่งถ่ายรูปได้ค่ะ สวยงามค่ะ จัดได้สวยนะคะ เราให้ชมนะคะ ลมเย็นมากค่ะ ค่ะ เพื่อนๆแล้วเราก็ขึ้นมาถึงชั้น2พามากราบไหว้องค์พ่อ ท่านภายในวิหารชั้น2นะคะ องค์สวยงามมากค่ะ เป็นสีมรกตเลยนะคะ เพื่อนๆ มาขอพร ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงียบสงัดดีมากค่ะ ลมก็เย็นค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเราพามาชมด้านบนสุดของพระวิหารค่ะ ด้านบนสุดเลยนะคะ ชั้น3ค่ะ สวยงามมากค่ะ พาชม เป็นภาพวาดที่สวยงามมากเลยนะคะ ชมมุมไหนก็สวยค่ะเพื่อนๆ ด้านรอบนอกพระเจดีย์ค่ะ สวยงามค่ะธรรมชาติค่ะป่าชายเลนค่ะ จากชั้นสองนะคะสวยงามมากค่ะเดี๋ยวจะเพลนให้ชมนะคะ น้ำกำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆ มองไปทะเลไกลลูกหูลูกตาค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นตึก พระเจดีย์ด้านบนค่ะ ให้ชมความงามของธรรมชาติด้วยนะคะ ความงามของป่าชายเลนกับน้ำทะเล ชมวิว มุมนี้นะคะสวยงามมากค่ะ มุมจากด้านบนพระเจดีย์ค่ะ ด้านชั้นสองนะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ กับบรรยากาศน้ำทะเล ตัดกับท้องฟ้านะคะสวยงามค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ให้ชมมุมนี้นะคะเพื่อนๆมุมนี้สวยงามมากค่ะเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ ก็จะมีผู้คนเดินไปมา ไหว้พระ นะคะ เราจะให้ชมรอบๆด้านนะคะ สวยงามจริงๆค่ะเกินคำบรรยายเลยนะคะเพื่อนๆ อากาศก็เย็นดีสบายค่ะลมก็เย็นค่ะ งั้นให้ชมนะคะ เราจะให้ชมมุมต่างๆของวัดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นฤาษี ก็มีฤาษีมี พระอภัยมณี แล้วก็มีผีเสื้อสมุทรค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะมี ร้านกาแฟบุญรักษานะคะ กาแฟสดค่ะ ก็จะมีป้ายไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ ที่นี่วัดหงษ์ทองค่ะ เช็คอินค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งของวัดนะคะ ให้ชมตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะคะ น้ำขึ้นแล้วค่ะ ป่าชายเลนค่ะ อากาศก็ดีลมก็เย็นค่ะ สบายค่ะ วิวก็สวยค่ะ และอีกด้านนี้ก็เป็นป่าโกงกาง ป่าชายเลนนะคะ น้ำขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ ให้ชมรอบๆ แล้วก็ชมป่าชายเลน นะคะ สวยงามค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe 1 ไลค์คือ1กำลังใจค่ะ ว่าทริปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ